สวัสดีวันพฤหัสบดีจ้า วันนี้ยายเฟื่องก็จะมาเข้าสวนเก็บผักกวางตุ้งกันนะจ๊ะ อากาศก็ดีดีจ้ะ นี่ละจ้า ผักกวางตุ้งฉันเนี่ยกำลังจะโตจ้ะ แต่มันคงจะโตไม่ได้หรอกนะจ๊ะ เพราะว่ามันแน่นกันแล้วละจ้า <laughs> ฉันเลยจะต้องมาถอนต้นเล็กๆที่มันอยู่หนาแน่นกันนั่นนะจ๊ะ เหลือเว้นระยะห่างให้เขาพอได้ ให้เขามีที่ว่างได้โตจ้า เรามาเริ่มถอนกันนะจ๊ะ ฉันก็ว่าฉันหว่านห่างแล้วนะจ๊ะนี่ แหม มันงอกออกมานะ ถี่เต็มเลยจ้ะ ตอนเล็กๆก็ดูเหมือนห่างจ้ะ แหม พอโตขึ้นไหนล่ะ ถี่ยิบเลย จะถอนไอ้ตรงที่มันถี่ๆกันนี่แหละจ้า ถอนออกมาแล้วเราก็เลือกเอาไปผัดก็ได้นะจ๊ะ หรือว่าถ้ามันเล็กมากมันไม่สวยเราก็เอาไปให้ไก่จ้ะ อุ้ย คุณไก่นี่ชอบจริงๆนะจ้า ไก่ไข่ฉันน่ะ มันก็ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะจ๊ะ ผักกวางตุ้งนี่ก็ทำเมนูเด็ดได้หลายอย่างเหมือนกันละจ้ะ นี่ละจ้ะ ถอนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ละจ้ะ ล้มระเนระนาด <laughs> แล้วอันนี้เราก็จะไปเลือกเอาต้นสวยๆเอาไปกิน แล้วต้นที่ไม่สวยเราก็เอาไปให้ไก่กันนะจ๊ะ ผักกวางตุ้งนี่เป็นผักที่ว่าหว่านได้ตลอดปีนะจ๊ะ ตรงนี้คือตรงที่มันไม่ค่อยถี่เท่าไหร่จ้ะ ต้นมันก็สวยอยู่นะจ๊ะ ก็จะขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีมีความสุขค่ะ